สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้วันที่สองตุลาคมสองห้าสี่นะครับก็ต้องบอกว่าเดือนตุลาคมเนี่ยก็มีอีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้น้ำประปาฟรีนะครับผมก็จะมีการลงทะเบียนด้วยนะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้มีข้อมูลมาแบ่งปันสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนนะครับสำหรับส่วนลดค่าน้ำประปาเนี่ยนะครับถ้าใครจำได้นะในส่วนของแบบเก่าเนี่ย ก็จะมีให้นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนถูกไหมครับนี่ก็เป็นลักษณะเดิมส่วนของใหม่เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีที่ค่าน้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะจ่ายส่วนต่างนะครับที่เกินหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้คือเป็นแบบใหม่นะครับหากค่าน้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้รับการสนับสนุนค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทและจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าน้ำประปาทั้งหมดอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับท่านให้ได้ลองนะครับเขาเรียกว่าดูข้อมูลวิธีการอย่างไรนะครับเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ของการประปาเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนิดนึงนะในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะที่เป็นของการประปาเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเขาก็บอกว่า ลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีคู่มือด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหน้าตาที่เราจะกรอกซึ่งก็มีไม่เยอะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัวข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับซึ่งมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราดูนิดนึงนะ ก็จะมีการกรอกนะครับชื่อนามสกุลนะนะครับแล้วก็มีเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้ก็ใส่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับมีอีเมลนะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการอันนี้นะครับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับเขาก็จะมีให้เลือกตรงนี้ถูกไหมนะครับว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดใดอ่าเนี่ยฮะก็จะมีให้เลือกหมดเลยนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผมเวลาเลือกแล้วนะครับก็จะมีเลขที่ผู้ใช้น้ำอ่าอันนี้ก็จะต้องอะไรครับเอาไอ้ตัวใบเสร็จนะที่ที่เราจ่ายค่าน้ำของเราเนี่ยนะครับนะมากรอกข้อมูลใส่ตรงนี้อ่ะนี่คือเป็นลักษณะวิธีการนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคู่มือจริงๆมีคู่มืออยู่นะครับในส่วนตรงนี้เผื่อทุกท่านเนี่ยอยากจะเห็นกระบวนการวิธีการทำเนี่ยนะครับถ้าสำเร็จแล้วมันขึ้นประมาณไหนอย่างไรอ่ะเราก็กดเข้าไปตรงคู่มือตรงนี้นะนะครับในหน้าที่เรากรอกข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการขอส่วนลดค่าน้ำนะครับนะ เวลาเรากดเข้ามานะครับก็เป็นคู่มือนะก็บอกว่าเป็นคู่มือการลงทะเบียนมาตรการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยเพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเรื่องมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาสำหรับประชาชนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะครับผมนะท่านก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นนะข้อมูลนะครับต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการนะครับนี่หน้านี้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของอะไรครับในส่วนของตัวลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้เนาะท่านนะครับหน้านี้ที่เราดูตะกี้นี้เลยนะครับในรูปแบบของของการลงทะเบียนหรือการกรอกข้อมูลหน้านี้เลยนะครับนะอ่ะส่วนวิธีการทำอย่างไรนะครับมาดูกันนิดนึงนะนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็บอกตะกี้ไปแล้วนะครับว่าเราต้องกรอกข้อมูลอย่างไรนะนะครับชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประชาชนอีเมลนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ในส่วนของสาขาการประปาส่วนภูมิภาคนะครับที่ที่ท่านอยู่นะครับก็เลขที่ใช้น้ำนะนี่ก็จะระบุผู้ใช้น้ำของนะครับบ้านที่ที่เราถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับอ่านี้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการกรอกที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราดำเนินการกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่ารูปนี้นะฮะบอกว่าเฮ้ยมันมันขึ้นนะเป็นรูปแบบอะไรยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวนี้คือมันเป็นการตรวจสอบความมั่นใจว่าเฮ้ยในส่วนของเราเนี่ยนะครับเข้าใจความหมายนะครับถ้าเป็นตัวอย่างตัวนี้นะถ้าท่านดูนิดนึงก็คือบอกว่า เลือกหรือกดคลิกนะครับกล้องนะภาษาอังกฤษก็บอกว่า camera นะครับอ่าอันนี้ก็คือกล้องนะครับเราดูอ่ามีอะไรบ้างมีลูกโป่งใช่ไหมครับมีเครื่องปริ้นมีกิ๊บหนีบนะครับกระดาษนะฮะกิ๊บหนีบกระดาษนะครับกล้องใช่ไหมชัดเจนเราก็ต้องกดตรงนี้เห็นไหมฮะก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับอ่ะอันนี้ข้อมูลผู้ใช้น้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่านะครับว่าขึ้นชื่ออะไรอย่างไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับก็ให้เราตรวจสอบนะครับว่าอะไรฮะว่าชื่อนะครับผู้ลงทะเบียนกับผู้ใช้สิทธิ์เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่อ่ะให้เราตรวจสอบตรงนี้เมื่อเราดูว่ามันถูกต้องแล้วก็กดคำว่าใช่แล้วก็อะไรครับยืนยันข้อมูลอ่านี่ก็เป็นลักษณะนะครับ นี่นะครับมันก็จะมานี้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในเรื่องของการลงทะเบียนการรับส่วนลดค่าน้ำประปาเนี่ยมันจะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันการลงทะเบียนนะท่านก็สามารถที่จะเริ่มได้รับสิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการขอลดนะครับค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับผมภาพประมาณแบบนี้อ่ะลองศึกษาข้อมูลดูนะครับหรือกรณีที่ท่านลงไปเนี่ยนะครับก็อาจจะปรากฏว่าเลขบัตรประชาชนนี้ลงทะเบียนแล้วโปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคอันนี้ความหมายคือแล้วเราลงทะเบียนไปแล้วหรือได้สิทธิ์ไปแล้วก็คนที่เคยลงไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปลงใหม่นะฮะเนื่องจากระบบมันสามารถที่จะต่อเนื่องให้เลยนะครับนี่คือเป็นสถานะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะเราดูสถานะก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมอันนี้คือสมบูรณ์แบบนะเขาเรียกว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือเราได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับหรือปรากฏสถานะนี้ครับก็คือขึ้นว่า เลขที่ผู้ใช้น้ำเนี่ยนะครับลงทะเบียนแล้วโปรดติดต่อนะฮะการประปาส่วนภูมิภาคอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะไม่ว่าจะเป็นนะครับเลขบัตรประชาชนหรือเลขผู้ใช้น้ำนะครับเขาบอกว่านะครับก็จะมีแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับผมลงซ้ำซ้อนกันไม่ได้นะนี่ก็เป็นลักษณะรูปแบบนะครับหรือนะครับผมนะสถานะขึ้นแบบนี้บอกว่าเลขที่ผู้ใช้น้ำหรือสาขาไม่ถูกต้องอันนี้ก็กรุณาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ท่านเลือกเนี่ยนะครับมันมันตรงพื้นที่สาขาที่เราใช้อยู่หรือไม่อย่างไรอ่ะนะครับนะกรณีแบบนี้นะครับหมดละนะครับนี่ก็เป็นลักษณะวิธีการนะครับเป็นคู่มือที่เขาบ่งชี้แล้วก็บอกนะครับโดยวิธีการกรอกข้อมูลครับก็ไม่ยากเนาะท่านเนาะก็พิมพ์ใส่ชื่อนามสกุลถูกไหมครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับอีเมลของท่านนะเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านถูกไหมครับเลือกในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอะไรนะฮะเราก็เลือกนะครับแล้วก็เลขผู้ใช้น้ำนะครับก็มีอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ็ดหลักท่านก็ดูจากใบเสร็จที่ท่านจ่ายค่าน้ำนะครับเสร็จแล้วก็ยืนยันตรงนี้นะครับมันอาจจะมีในส่วนของอะไรครับข้อความอื่นท่านก็ดูตรงรูปหรือไอคอนตรงนี้นะครับนะแล้วก็คลิกให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กดตกลงแล้วก็มาถึงทำการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันนะครับก็ขึ้นปรากฏสถานะแบบนี้ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการวิธีการง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับท่านนะเอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลก็หนึ่งปีเต็ม ในส่วนของกระบวนการก็เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเหมือนกันเลยนะครับถึงเดือนกันยายนปีหกห้านะนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกับอะไรครับการไฟฟ้านะครับนะที่ให้ส่วนลดนะค่าไฟหรือเขาเรียกว่าได้รับสิทธิ์นะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการต่อเนื่องหนึ่งปีเต็มเหมือนกันนะครับสามร้อยสิบห้าบาทตามนี้อ่ะเอาละนะครับผมภาพประมาณแบบนี้ครับเอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับส่วนใครที่นะต้องการอยากจะลงเพิ่มเติมก็ดูวิธีการนะครับในส่วนของเราแนะนำนี้ได้นะครับก็ถือว่ารายละเอียดและชัดเจนนะครับปานนี้นะครับส่วนติดประเด็นอะไรหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็มีเบอร์โทรติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลได้นะครับเบอร์ที่โทรนะครับก็คือหนึ่งหกหกสองนะครับสามารถโทรสอบถามนะครับข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ